สวัสดีค่ะ ครอบครัวลอยสนั่นค่ะ มื้อนี้เพ็ญกะสิพาพี่น้องมาเบิ่งความสวยความงามของราชินีแห่งไม้ใบไม้มงคลที่มีชื่อว่าฮกหลงเด้อจ้าพี่น้อง อันนี้เพ็ญปลูกมาได้ค่ะ ประมาณปีกว่าๆแล้วเนาะจ้า อยู่ในกระถางนี่เนาะจ้า ต้นเขาก็สิแน่นกันแล้วค่ะ ค่ะ ตอนนี้เพ็ญก็แยกออกไปแล้วค่ะ สี่กระถางแล้วเนาะจ้า เบิ่งใบนี้เด้อจ้าพี่น้อง ค่ะ ใบนี้เขาก็สิมีความเป็นสีชมพูแบบสดใสค่ะ ก็สิมีลายเขียวแทรกงามดีเด้อจ้าพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นใบเขียวๆอยู่ แต่ว่ามีจุดอันสีชมพูกะสีชมพูบ่หลายปานใด ก็คือใบเขายังบ่ทันได้แก่ปานใดเนาะจ้า ค่ะ เบิ่งให้เบิ่งรอบรวมๆต้นเนาะค่ะ ค่ะ อันนี้เนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้มันกำลังราคามาแรงเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นบอนสีชนิดหนึ่งที่ปลูกง่ายรักษาง่ายเด้อค่ะ ค่ะ เห็นบ่ค่ะ ต้นเขาก็สิเริ่มแน่นแล้วจ้าพี่น้อง เริ่มแน่นค่ะ ค่ะ สังเกตเบิ่งใบเนาะจ้า ใบเขาก็สิมีความสวยความงามค่ะ ใบก็สิออกเป็นใบโพธิ์ แต่ว่ามีความเรียวยาวเนาะจ้า การปลูกเนาะจ้า การขยายพันธุ์ขยายแบบใดจ้า เพ็ญก็สิขยายพันธุ์ด้วยต้นด้วยหน่อ หรือว่าเนาะค่ะ มีหัวเขาเนาะค่ะ เอาหัวสามารถมาเพาะปลูกได้เลยเด้อจ้า ค่ะ การวิธีขยายพันธุ์หรือว่าการรักษาก็ง่ายๆค่ะพี่น้อง เฮาอย่าให้ถืกแดดเกินไปเด้อจ้า เห็นบ่ค่ะ ใบเขาก็มีลักษณะสีชมพูสวยงามเด้อจ้า ตอนนี้บอนสีเนาะจ้า ก็มีราคาพุ่งสูงขึ้นเนาะค่ะ หรือว่ามื้อข้างหน้าค่ะ เขาสิมีราคาที่ต่ำลง หรือว่าจั่งใดก็บ่เป็นหยังเด้อจ้า อย่าไปซีเรียสค่ะ เพราะว่าถ้าเฮาฮักต้นไม้แล้วเนาะจ้า เฮามาปลูกไว้เพื่อความสวยความงามเนาะจ้า เป็นสิ่งที่เฮาเห็นแล้วก็เฮามีชีวิตชีวาแล้วก็สดชื่นเนาะจ้าพี่น้อง ค่ะ เดี๋ยวเพ็ญสิให้ไปเบิ่งเนาะค่ะ ที่ขยายพันธุ์ออกแล้วจ้า นี่ค่ะ ต้นนี้ก็คือขยายพันธุ์ออกมาแล้วจ้า ได้ประมาณ 1 เดือนเนาะจ้า อันนี้เพ็ญก็สิใส่คุค่ะ ใส่คุใส่กระป๋องกะธรรมดาเนาะจ้า กะใส่กะคุบ้านนอกเฮานี่แหละจ้าพี่น้อง จ้า ใส่แบบนี้เนาะค่ะ ค่ะ อันนี้ก็มีใบเขาก็ยังบ่ทันได้มีจุดลายปานใดจ้า ค่ะ สิมาเบิ่ง พามาเบิ่งต้นที่สองเนาะค่ะ คือขยายพันธุ์ต้นนี้จ้า ต้นนี้ได้ประมาณ 3 เดือนแล้วจ้าพี่น้อง สีเขาก็เริ่มกัดๆออกแล้วจ้า ค่ะ ต้นนี้ก็เริ่มกัดแล้วค่ะ ค่ะ เห็นบ่ค่ะ ต้นนี้ก็ใบก็กำลังเริ่มหลายจ้า เดี๋ยวก็สิขยายพันธุ์ได้อีกแล้วจ้า ต้นนี้จ้า ค่ะ อันนี้ก็สิเป็นอันบริเวณรอบๆค่ะ อันนี้ก็สิเป็นต้นไม้เนาะค่ะเนาะ ต้นไม้ต้นกวักอิหยังที่เพ็ญปลูกไว้เพาะไว้เนาะจ้า หลายอย่างเติบเลยจ้า ค่ะ นี่อีกสองต้นเนาะจ้า สองต้นที่ขยายไว้เนาะจ้า ค่ะ นี่ล่ะขยายไว้ค่ะ แล้วก็สิมาบอกหยังเนาะค่ะ คือขายได้ต้นหนึ่งแล้วเด้อจ้า เป็นกระถางใหญ่เนาะจ้า ก็ราคาก็พอฟังพอสมควรอยู่เนาะจ้า ก็คือว่าถ้าเฮาพอใจ คนซื้อซื้อเท่าใด คนขายขายเท่าใด เฮาก็บ่ต้องไปซีเรียสหม่องหั้นเนาะค่ะ บ่มีราคาที่ตายตัวเด้อจ้า อันนี้ค่ะ เฮาก็ขึ้นอยู่กับว่าเฮาเลี้ยงมาโดนปานใดเนาะค่ะ รักษามาโดนปานใดเนาะจ้า ตอนนี้ก็ปลูกไว้ก็ได้ขายอีหลีอยู่จ้า แต่มื้อข้างหน้า ราคามันสิลงก็บ่เป็นหยังเนาะจ้า ก็คือเฮาปลูกไว้แบบนี้เนาะจ้า ถ้าเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ สนใจเนาะค่ะ อยากปลูกแบบนี้ก็ได้เด้อจ้า นี่แหละค่ะ เทคนิคอีกแบบหนึ่งนะจ้า เห็นบ่ค่ะ เขียวๆ งุ่มอยู่เนี่ยจ้า ก็คือบักนาวเนาะค่ะ เพ็ญเอาบักนาวใส่ค่ะ เอาใส่เพื่อความให้เขากัดสีความสวยความงามให้เขาเป็นสีแบบนี้เนาะจ้า ค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะจ้า เพ็ญก็เอาความสวยความงามมาฝากเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ที่ชมคลิปจ้า